ถั่ว ตำถั่วนะตำบักถั่วนะครับอยู่บ้าน
ตำแตงรอบหนึ่งแล้วตำถั่วต่อค่ะ
เพื่อนเก๊กนะครับ อ่าเราจะพาคุณแม่นัตตี้ตำอะไรเนาะ นี่ตำบักถั่ว ตำบักถั่วบาด
ตำหมัก
เอา
อืมอื้อห
สุดท้ายหมดแล้วหมดแล้วหมดเลย
ือ
ฉันก็เหมือนกันนี่แหละฉันก็เอาให้กินไปตู้ไว้กับเหมือน
อืม
แต่นี่นั่งเปิดเบียร์อยู่
อืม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 
งัดงัดเอางัดเอา
งานอะไร
แม่แม่
มาได้เหงัดดิ
ใช
แม่เห็นจังสิแม่จับเสียบจึงงัดปืดแม่
่ อืมอืม โอ้โหน่ากลัว
งานหีบาทเนาะสู
นี่เด็ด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 ตัวนี้
เออปลาส้มจากลำปาว
ปลาส้มจากลำปาว
ตามจากลำปาวนะคะ
กินเขากับเบียร์โดยคุณแม่โจ๊กเว้ย
ชนแก้ว
ชนแก้วเชียส
มาตำถั่วนะคะ
นะมาเป็นตำถั่วนะ นี่ก็ละเลียดเบียร์ไป อืม
ดูมาดูพริกค่ะกี่เมตร
ดูพริกนะ
ตำเข้าไปค่ะ
ชิบเด่นชะตาข่อยบอ
เด่นเลยค่ะ
อืมคนตำก็สวยเที่ยงตำอะไรนะ
ตำแตง
ถั่วไอ้ที่อะไร ดึกมา
ตำดา
ตำถั่ว <laughs> เที่ยงมาตำแตงดึกมา ตำถั่ว อ๋อหลบกันหลบกัน เขาหลบรถกัน
มันก็สิมานี่
ยังแต่งเทั้งถั่วได้พี่น้อง สูตรของคุณแม่นาตี้จะใช้มีดปาดปั้วปั้วปั้วเอานะ
อันนี้กับปลาร้าตัดหัวนะ
อืมปลาร้าตัดหัวโอ้โห
เลิศต้องสิแซ่บปลาร้าตัด
จากลำปาวนะ
จากลำปาวเหมือนกัน
เขามีน้ำปลาอยู่บ่เธอ
จากลำปาวนะ
นี่นี่นี่
อืมคุณแม่เอื้อมออกออกนะ อืม เที่ยงตำแตงดึกมาตำถั่ว <laughs> โอ
ตำถั่วใส่แตงไหม้คะ
คักบ่พี่น้อง
วันนี้เมนูตำค่ะ
อืม มื้ออื่นก็สิบ่เฮ็ดหยังก็สิตำแต่คลิกแล้วก็สินอนพี่น้องซักเสื้อซักผ้า ซักผ่อนซักแพร อืมบ่ไหวมื้อคืนนี้ก็ไปอั่น สู้รบตบมือออกศึก
ไป ไปตำบอกค่ะ
ศึกพระรามแปด แม่ก็พาไปตามสวัสดีเพื่อนหนึ่งคนนะครับ
มาดูตำค่ะ
แดงจึ่งคืงเลย
อันนี้ก็ตำถั่วนะคะ
แดงจึ่งคืง
ตำเผ็ดๆค่ะนี่ก็เคยน็อกไปเลยค่ะ
อืม โหดร้ายสุดๆ เปิดไฟก่อนนะคุณแม่ มาปิดไฟดีกว่า เอาเปิดไฟนะ
เนี่ยเนี่ยตำค่ะเมนูตำ
อืม
ตำระเบิดเถิดเทิงค่ะ
อันนี้คู่แข่งคุณคุณแม่ป๊อกป๊อก
อันนี้ปอกอันนี้ปอกเด้งค่ะ
อ่าอันนี้ป๊อกเด้งอ่าป๊อกแป๊ก ต๊อกแต๊กกับต๊อกเด้งอืม อืม สวัสดีเพื่อนทั้งสองคนเด้
แบบยากมากเลยนะคะ
อมากินตำบักถั่วนำกันเด้อ อืม
บรรยากาศดูสิรถก็เพิ่งผ่านมา
สวัสดีเพื่อนทั้งห้าคนครับตำบักถั่วครับผม เที่ยงก็ตำแตงไปรอบหนึ่งแล้ว บ่ายมาก็หิวอีก ตำถั่วตัวบาทเนี่ย แดงจึ้งขึงเลย อันนี้อ่าเมนูอ่าดูดูดูช่วงแขนคุณแม่คนตำนะ
อ๋อ
<laughs>
อย่านะคะ
โอ้เด็กน้อยก็ไปเที่ยว ผาหมอกดีดีเด้อพี่น้องมันมีเขื่อนเด้ อยู่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเขื่อนนะหลังหมู่บ้านนะ เลยหน่อยก็จะเป็น นะอ่าเขาจะขึ้นไปอ่า ผาหมอกมิวายนะฮะในช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยนะเพราะเป็นช่วง หน้าไฮนะฮะอ่ามือบัง อืม ปลาร้าจากเขื่อนลำปาวของแท้
เผ็ดน่าดูเลยฉันว่า
สูตรของคุณแม่นัตตี้ยังใส่น้ำตาลใช่ไหม
ใส่ค่ะ
อืมหรอ
ใส่รส
สวัสดีเพื่อนทั้งเจ็ดคนเด้อ
เธออย่ามองฉันนะใส่ชู
อ่าอันนี้นะอันนี้นะอ่าของแคบนะ อีกที่หนึ่งว่าเป็นยาชูกำลังทางเพศนะนี่นะ
ไม่จริง
เขาว่าจริงๆไงยิ่งกินยิ่งดีอะเห็นนายแพทย์คนหนึ่งนะพูดอยู่อ่ะ
จริงเหรอมันจะได้กินทุกวัน
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือน้ำ
ปลาร้าต้มค่ะ
น้ำปลาร้าต้มนะจ๊ะ อืม
ยิ่งใส่เยอะยิ่งเค็มค่ะ
อืม
ใส่เยอะก็ได้ เพราะมันจาง
อืม
เวลาเราก้อยข้าวปุ้น
อันนี้ปลาร้าต่อนปลาร้าต่อน เดี๋ยวจะซูมมาเลยโอ้ยหอมสุด
เป็นตัวตัวก็มีนะคะ ตัดหัวอย่างดีเลยนะคะ
โอ้ปลาร้าตัดหัวอย่างดีเป็นตัวอย่างดี
ดูสิคะ
ต้นตำเจ้าอันเสียหาย
อืมช่วงนั้นนะอืม
นี่ นี่
สวัสดีเพื่อนทั้งสิบเอ็ดคนเด้อ
บ้านบ้านเสียหาย
เป็นปลาร้าเป็นตัวเลยค่
อืม
บ้านหลังที่สอง
ะ
โอ้โห
เสียหายเยอะ บ้านหลังแรกที่จะเป็นเถิบ
ปาดเพื่อนทั้งสิบเอ็ดคนนะมา
เถิบ
มามาตำแล้วนะคะ
กินส้มตำด้วยกันเด้ อ
ก็ต้องเอาไปทั้งหน้านะตามเถิบซื่อๆแต่
อือหือโอ้ยทำไรอะไร
บ้านมันสวย
อุ้ยกลิ่นมันน่ากินมากเลยเธอ
พอหลังที่สองมาจะมา กลับบ้าน
รถเป็นอะไรเยอะไหม
รถพังยับเยิน
ปา
หน้ายุบ
ดกลิ่นโหน่งมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เรื่องในภาคคุณ
ทำไมน้ำรั่ว
ว้าชิมดูสิ
โคตรโหน่งเลยอ่ะ
ก็บีบ
อือหือ
อืม
โคตรโหน่งเลยปลาร้าน่ะ
เอาอยู่นะ
โอ้ยทำไรไหล อืมสูตรเด็ดอยู่ตรงนี้เนาะเพิ่มความนัวด้วยน้ำตาลนิด
รถใหม่ ยุบใจอยู่แต่ก่อนมันของ
มันจะตัดความเผ็ดหรืออะไร
ๆนะฮะอ่ามันจะตัด
เลย ดีกว่า
ความเผ็ดความเค็ม
อะไรลงนะเขาว่าเนี่ย
คุณไม่ต้องบอกคน
มันจะตัดความเผ็ดความเค็ม อ่า แล้ว
น่าเต้นรถปีนกว่านะ มอไซค์
เออ
สูเป็นตัวเลยนะค
อืม
อันนี้ก็เรียกตำถั่วถาดค่ะ
ดึกมานางก็ตำถั่ว
คือประตำคือประตำแดดนะ
เงือด เช้ามาก็ตำแตง เอ้ยเที่ยงมาตำแตง ค่ำมาหาตำถั่ว แม่คนนี้ไม่ธรรมดา
มีแต่เมนูตำค่ะ
เก่งเก่ง ฟังเสียงขวดโคกขูดโคกเลยพี่น้อง
ไม่บาดเลย
อืมจะมันขูดเอาค่ะ
เอาละสิบก็ได้
ได้ไร อ๋อ
ปลาร้าเป็นตัวเลยนะคะ
ว้าย มันย้ายใหญ่
มันน้อยใหญ่
อืม
ฉันจะแสบเธอ
บรรยากาศบ้าน
ตำหน่อยแค่
สวนผึ้งของ
ตำเบิร์ดหน่อยกว่าตำเบิร์ด
ได้ตำอีกป่ะ
เพื่อนเก๊กนะฮะ แล้วก็คุณแม่โจ๊กนะ
ตำบอกแตงตำสักหน่วย
แต่ต่างๆเอา
ตำเรื่อย
ก็กินกับปลาส้มนะ
ว้ายสมปากกันมาเลิศแฮะ
เขาเรียกว่าปลาส้มเขื่อนลำปาว
เลิศค่ะ
ปลาส้มเขื่อนลำปาว
เอาเลยเธอ
เชิญเลยครับ เชิญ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  อืม อ่ะ
มากินเธอมากิน
ชดกันนะ
กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวผู้จัดกลับมาเดี๋ยวยูริกับอีแอนกลับมา
กินให้ดูนะคะ อันนี้ตำถั่วนะคะ
กลับมากับต่างคนต่างไปบัดนี้ ต่างคนที่ไป
อืม
อร่อยอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แปลว่าเป็นวันมาตามนัดเลย
อื
อืม
ม
ตามกลิ่นเลยนะคะ
อืม
แซ่บ
อันนี้สูตรเด็ดนะคะ
อืม
เลิศจริงๆปะนะ
อืม คักเนาะ อืม โทษแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา เช้ามาตำแตงดึกมาตำถั่ว
เย็นมาตำแหลก
เช้ามาตำแหลก
ตำเช้าตำเย็นจ้ะ
กินกับน้ำมะตูม
คือว่า
คู่กับน้ำมะตูม
ทำแบบตำดา
ตำหยา
<laughs> ฮิว
ตำมาตำ ถั่วดำ
ปวดเนาะ น่ากลัวสุดๆ
ทำกินค่ะ
เออจะกินนี่อยู่ จะฉีกปลาอยู่
เจอกับผ้าดู
แก้วเธอ
ปาดปลาส้มเนี่ยพี่น้อง
แซ่บเลยเธอ เอาโตโตเลยยังไม่โตเลย
ตัวเลยป่ะ
อีก อีแอนก็จะขายของเนาะ
อืม
ถ้าสิไปก็สิเก็บของขึ้นรถ
ปลาส้มเขื่อนลำปาว
อืม
แล้วจะเอาไปขายหุ่นน้ำบ่
ปลาส้มเขื่อนลำปาวพี่น้อง
ก็คือคิดเป็นเงิน
ขออนุญาตใช้มือเด้อ
อืม
ฉันไม่ฉีกบ่ได้เด้
ซื้อของหลอนกินเลยเห็นไหม
อืม
พี่น้อง
มันมีย่างปลาหมึกย่างอิหยังหั้นนะ
ปลาส้มเขื่อนลำปาว
อยู่ นั่นล่ะ ก็สิ
อื
หารค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าปลาหมึกไปนำกันเลย
ม
อืม
สินะ
อืม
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 อืมนั่นล่ะ บ้านนี้ก็อีต่อยก็
อืม
ถ้านอน นอนตื่นอยู่ลูก
สรุปเป็นนะ
เปรี้ยวกำลังได้ที่
แมงวันเดี๋ยวมันทักมา
มันมันกนาเปลี่ยน
ปลาส้มเขื่อนลำปาว
สูตรมันไหนเอิ่นละมูหลายๆก็หนีเนาะสูตรเนาะบอกกันแบบ
มันบอกว่าพร้อมเด้ ก้อยไปบ่ได้อยู่แล้ว
อืม
ก้อยบ่ได้
ก็คือว่าเขากับบอกกี้คนตรงมือตัว
นี่แหละ
มันก็คล้ายปลาร้าพี่น้อง ผมใช้มือฉีก
นอนนี่ แล้วไป
อืม
ก็ต้องมือจริงนะเธอกิน
อืม คำว่า คำว่า
ถ้าถ้าเกิดไป
มันฉีกบ่ได้ครับ ต้องใช้มือฉีกจั่งซี้
อยู่หั้นสองอยู่นี่สี่เป็นหกถ้าเกิดไปเนาะไอ้ก้อยกับครูจันทร์บ่บ่สะดวกอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
เพราะครูจันทร์มันผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นก็บ่
ยายป่วย
ทั้งพ่อทั้งแม่
ค่อยร่างกายปานใดเออ
อืม
ต้องให้ครบมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกให้ครบนะเพราะว่าต่างคนมีภาระ
อืม ไปแล้ว
แม่นสูตรมันยากอย่างเนี่ย
นัวเนาะพี่น้อง
ให้ครบมันก็บ่ได้ครบดอก
กัดบักพริกใหญ่ใหญ่ ไป
ก้อยนี่ยาวเลยนะฮอดสงกรานต์พู้นล่ะ
แม่น
อืม
ตอนเด็กงานเป็นสบายในตัว
อืม ก้อยยาวเลย
มีงานเฮ็ดตลอด
เออมีแต่เรานี่ล่ะคนที่ว่าต้องไปได้นะมีแต่คนที่ไปได้เท่านั้นคือไปได้น่ะอันนั้นมันมันยากอยู่
ต้องรอก็บ่ได้ไปเลยก่อนนะ
ตัวที่สอง
ไอ้ก้อยห่วงลูกบัดนี้ไอ้ก้อยไปนำเราแต่ละเที่ยต้องขนขึ้นไปเบิดเดะ
อืม
ลูกจั่งสิได้กินนำแม่นบ่ล่ะเออขน
แม่น ครับ
เอาบางที่มาเก็บไปเธอบัญชีเนี่ย
ขึ้นไปเบิด
ก็ต้องดูแลลูก
นะ
ของเราอั่น
ไม่เป็นไร
พ่อเรา
อืม
ปลาแดกเธอคือนัวเดี๋ยวปลาแดกตอนน่ะแม่เธอ
ปลาแดกมันตัดหัว
เออ
อืม
โอ้ยสุดยอด
ถ้าเอามาง้อยก็ได้เดะเนี่ยเอามาง้อยเนี่ย
ตำแจ่วสุดยอดเดี๋ยวเธอนี่นะเธอตำ
อืม
อันนี้นะ
แจ่วไปใส่ปลาแดกเธอตำใส่บักซี่แล้วนั่นน่ะ
ไปจังหันมื้อเช้านี่นะ ตำอันนี้ล่ะไปจังหันมื้อเช้านี่ตำปลาแดก
เออ
อันนี้ปลาปลาสร้อยเนาะ
ไปสู่ยาคูกิน
อืม
มันบ่
อันนี้ปลาสร้อยเนาะ
บ่เค็มปานใดปลาบ่เค็มปานใดใส่ได้หลาย
อืม
อืมแซ่บปลาเค็มนะพี่น้อง
ตำใส่ได้หลาย
แม่นะไม่กินดิบนะ ฮัลโหล ซิกมา ฮัลโหล
ก้อยก็ท่าให้ลูกตื่นเรื่องของเรื่องน่ะ
อืม
แต่ว่าคันไปหมู่หลายหลายมันก็สิบ่เอาลูกไปดอกบ่ม่วนบัดนี้ว่าคนบ่หลายเจ้าของก็อยากไปมันค้างแต่เมื่อคืนนี่มั้ง
อืม อืม
คิดว่า
มันขึ้นมาได้ไปใส่เนาะมันขึ้นมาได้ไปมันเกี่ย
อืมค้าง
ฉีกปลาแดก ฉีกปลาแดก พี่น้อง ฉีกปลาแดก
อืมเธอเก็บเธอสดน่ะ
Um, what is your name? น้ำเต้า My name is น้ำเต้า สวัสดี เช็คมา เช็คมา
ซีกปลาแดกสบายไปเถอะ
อื
เป็นตัวปะ
ม
อืมดูดิ
เรียกว่าอะไรเนาะ อ่า
ป่ากับฟิ
fish
ฟิ
fish small <laughs>
ฟิส้ม
fish fish small อ๋อเลย What's your name? น้ำเต้า น้ำเต้า My name is น้ำเต้า อืม พัพยาพอกพอก อืม อะไร fish yeah same same I like fish อืม fish แซ่บ
อืม
เพิ่นสิรู้ว่ามันสุกบ่สุกน้อฝรั่งเขาก็สิว่าปลาสุกเนาะเนาะโจกเนาะ
สุก
จ้า
อืม
สุกค่ะสุก
ปลาร้าบ่
แม่นฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ปลาร้าหรือปลาส้ม
ปลาส้ม
ปลาส้มเขา เรียกปลาอะไร
I like fish เพิ่นว่าอืมกลับกล้องให้อั่นคุณเชียงมาเบิ่งก่อน
ปลาส้มเขาเรียกปลาดอง
เชียงมาเพิ่นปลื้มนาตี้ซะจีบนาตี้ซะผู้บ่าวเดะผู้บ่าวต่างชาติเดะ
ใช่ไหมคะทานไหมคะมื้ออันเรียวๆของฉันเนี่ย
อืม
พม่า
ใช่ไหม <laughs> นี่แหละแล้วว่า
ทำไม
I like fish yeah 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 yeah
อีหล่นได้ผัวพม่า
อ่า
แซ่บค่ะ
แซ่บอ่า delicious delicious
อร่อย
delicious อืม delicious
ฉันน่ะมี
ดูพริกสิคะ
อ่า papaya pork pork
ฉันน่ะมีความส
ดูสีพริก
and fish
ุขเธอฉันอยู่ดงโค
and delicious delicious แซ่บแซ่บ
ยเธอ โอ้เลิศเลิศ
นัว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 อืม
ดงโคยได้หญิงฉันอยู่
ผมว่า <laughs> คุยเลยบ่ซัว
ฉันมีความสุขหลายอยู่กับ
สตรีมมันในช่อง YouTube ดอกเอาโลด
มันมาได้
มันบ่แม่นอันนั้น
สุกแล้วค่ะ
อืม
ควายมีเขาเห็นไหมคะควายมีเขาดงควายตัวดำๆมี
อืม
มีขาอย่างนี้ค่ะ
เขา buffalo จ้า
เอาให้เบิ่งใกล้ๆก่อน
ควาย buffalo
ตู้ไหมเปิดตู้ไหมสิ
ก๋วยตู้ค่ะ
นางมีความสุขนางไปอยู่ในดงมันไงอิ่มหนำสำราญ
ฉันบอกแล้วจะอร่อยอ่ะ
คุณแม่มีความสุขเหลือเกิน
ฉีกสิคะ
สองตัวแล้ว
ทำไมไม่ฉีกหมุนมา
อืม
หมดเป็นโตเลย เออแซ่บอีดีมันนี่จอมพวกนี้แซ่บอีดี
เอามาง่อย
อืมบวกหยังน้อนี่บวกเริ่มโผล่เริ่มโผล่อืมโอเคบ๊ายบายเจอกัน stream หน้าครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บดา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 บายบายบายพอแล้ว